ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูนิดชิลมานำเสนอ เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ระบบออโตเมติกค่ะพี่น้อง เบิ่งเครื่องทำน้ำอุ่นของหนูนิดค่ะ ตื่นขึ้นมาค่ะ มื้อนี้เวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงน้อยๆ ค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าอุณหภูมิอยู่ประมาณ 12-13 องศานี่แหละค่ะพี่น้อง หนูนิดอาบน้ำบ่ได้ค่ะ ต้องใช้ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ต้องใช้ตัวซอยเบิ่งค่ะ ควันออกทูนๆ เลยค่ะ <laughs> มีผู้ใดเฮ็ดคือจั่งหนูนิดบ่ค่ะ คันบ่มีนี่ เอาไปใช้ได้เด้อค่ะ บ่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ <laughs> อากาศมันเย็นเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ผู้ใดสิไปเสี่ยง หนูนิดไม่เอาชีวิตอันน้อยๆ ไปเสี่ยงกับน้ำขันเดียวนะคะ หนูนิดต้องทำแบบนี้ ค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้มานำเสนอเครื่องทำน้ำอุ่นซื่อๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ซอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องหนูนิดชิลนำแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ